สบายดีจ้าพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนครับสวัสดีตอน สวัสดีตอนค่ำๆสวัสดีตอน สิบหกนาฬิกานะครับพี่น้องค่ะ บ่ได้เฮ็ดหยัง ตื่นขึ้นมาทักทายหลังจากบ่ได้ทักทายหลายมื้อ <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้อง ลมแห้งแห้งลมแห้งแทบทุกมื้อ วันนี้เราจะมาเผาตอ ให้รถตำมันก็ตำลงบ่ได้เพราะว่าเฮาตัดสั้นโพดแล้วนะ บ่ปีซ่าและบักลงก่อนมันตัดสั้นต้นไม้ ไม่ดู รถตำก็ตำบ่ลงมันก็เป็นตอครึ่งหนึ่งอยู่นี่แหละค่ะ เลยสิเผาให้มันไหม้ไปเลย สิไหม้ข่อยบ่ เผาต่อ ถ้าไอ้เพิ่นมาส่งเสาไอ้เพิ่นกำลังสิมาส่งเสาเฮ็ดหน้าบ้าน จะทำประตูแล้วก็ทำรั้วให้สำเร็จจะได้ปลูกต้นไม้หลายๆประหยัดงัวมากิน และกา สิบ่ได้ย้านโจรเนาะ อย่างน้อยครับบ้านมีรั้วมันก็ยังดีบ่เป็นตาย้านโจร หาเก็บเศษไม้แถวนี้แหละ ไปซ่อนอยู่ไสเด้รถเอาไว้ไว สิไหม้ให้ผู้ขายบ่คะ ไหม้ก็สิเอาขวานสับออกแล้วมันขวงคงนึกอย่างนี้ ถ้าวันนี้มันล่มอาจสิไหม้ หลักขั้วก็ฮักก็ได้ สี่สิบหลักบ่ เป็นเหลี่ยม พอดีงาม พอดีตอกงาม สองเมตร เป็นแหกไม้ คันเป็นไม้แก่นี่มันก็ เป็นตาทนอยู่แล้วเนาะ ไม้แก่ไม้แดง มีแต่ไม้แก่น คันได้ส่ำนี้เบิดสวนก็งามและไม้แหก ก็แหกงามและแหกเป็นเหลี่ยม สูงสองเมตร ในวัด ตะข่ายเมตรห้าสิบ เราก็ฝังห้าสิบเซน เหลือห้าสิบเซนตีตะข่าย ทั้งหมดสองร้อยลักนะคะ เพราะว่าต้องอ้อมพี่ สุดผู้สุดก้นสระผู้อ้อมผู้ แล้วก็สุดพี่ สุดเจ้าซ้ำสิขายมัน กำลังเริ่มทยอยขายมัน โอ้ยเจ็ดวันล้มเด้ วันนี้วันอิหยังวะตลาดอิหยังวะ เนาะ จูดนี่จูดอยู่ในกอกเฮียนี่ไม่ไหมป่าเสย ต้นทานตะวันกำลังเป็นดอก ผักขึ้นช่ายกำลัง ใส่เพิ่นมาแปลงคันสา ซื้อตะข่ายมาแล้วสั่งมาเบิ่งก่อนเพราะว่า สั่งจากเพจแถวบ้านนี่มันแพงเลยไปสั่งอยู่ทางไกล นี่ เมื่อนางสุ เมตรห้าสิบ เบิ่งความสูงเมตรห้าสิบ ตะข่ายยี่สิบเมตร นางสั่งมาเบิ่งมันสิดีป่ะ มันก็ตะข่ายคือกันนี่แหละ หากจะถูกแน่ ซื้อแถวบ้านมันแพง ก็เลยสั่งมานี่ค่ะ ความยาวยี่สิบเมตร สั่งมาเบิ่งว่าสองก้อนมันโอเคแล้วก็สิสั่งเพิ่มอีกประมาณ สิบสองม้วนเป็นสิบสี่ จะได้พอดีเป๊ะ กับ สถานที่ที่ต้องล้อมนี่ หาจากคนมาทุบบักหินให้อยู่ ทุบให้มันแจบ ทุบตัวก้อนใหญ่มันละละแตกแล้วก็ทุบเป็นแจบเอาน้ำมาหดเนาะ จากอยากได้หินมาติดไปแล้ว มันกำลังมาส่งเสา เสาปูนที่ใส่แต่ข้างหน้า มีที่มัดตะข่ายด้วย สั่งแท่งอันนี้มาเฮ็ดบ่อนถิ่มขยะ มันจังบ่ปลิวไปไสเวลาเผาก็เผาง่าย เวลาเผาก็จะได้เผาง่ายๆค่ะ เวลาทิ้งก็ทิ้งลงนี้เลยจะได้ไม่ปลิวไปไหน แล้วเพิ่นกำลังลงเสาให้อยู่ ถ้าใส่เสาปูนแล้วใส่ตะหน่างมันก็สิงามเนาะ แต่ว่าเฮาใส่แค่ข้างหน้า ใส่แค่ถึงจุดนี้ไปถึงนู่น สามสิบต้น แต่ส่วนข้างหลังก็สิใส่เป็นไม้เบิด เพราะว่าเสาปูนมันก็อยากแพงกว่าไม้เนาะ หากใส่ไม้ก็แน่ว่าเสาปูนมันต้องได้เทคานพร้อม มันสิเปลืองตัวนั้นนำ คันซั้นบ่อยู่มันสิล่ม ใส่เป็นเสาไม้นี่แหละค่ะ บ้านข้างๆเนี่ยเพิ่นมาส่ง มีลวดจับคักแน่ได้เสาเพิ่นก็ได้ สามสิบต้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด สามสิบสอง สี่ หก สิบแปด สามสิบต้นพอดีเลย สูงสองเมตร เออเขาเจ้าใส่ลวดให้พร้อมคักเด้เนาะพอดีเฮาอ้อมตะข่ายก็เอาลวดตัวนี้มัดเลย มัดจวดหรือว่าลวดมัดแล้วก็เอาตัวเชื่อม เชื่อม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 เลย ตัวเชื่อมเชื่อมเชื่อมก็สบาย เอาตัวนี้มัดม้วนตัวเชื่อมเชื่อม จะได้แข็งแรง ก็จะได้เข้ากับประตูว่าเฮาสิใส่ประตูเหล็กขึ้นหน้าบ้านก็เลย เอาเสาปูนมาใส่หน้าบ้าน ค่ะ ประมาณสามสิบต้นเพราะว่าความกว้างมันหกสิบเมตร หกสิบเมตรเท่ากับฝังระยะสองเมตรสองเมตรสองเมตรเนาะฝัง อาจสิบ่ฮอดสองเมตร ส่วนลักใหม่นั้นสองร้อยลักนะคะว่าสิอ้อมผู้ สอดผู้ ว่ามันกว้างพี่น้อง จากนี่ขับไปพุ่นก็ร้อยเมตรแล้ว ความลึกจากนี้ขับไปหาก้นสระนั้นร้อยเมตร ก็เลยได้ใส่หลาย ส่วนนี้เราจะมาใส่ขยะมันจะได้บ่เห็น ถุงดอกถุงยางปลิวแว่นท่านี้แล้วขยะมันแล้วก็มาเท เทแล้วก็เผา ไปหาหดผักก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ตื่นมาขำมากก็หดแต่ผักแต่เนี่ยแต่ไม่ค่อยนี่ค่อยค่อยคิดว่าน่าจะใหม่เบิด เพราะว่าดูจากไฟลุกแล้วน่าสิใหม่เบิดมื้อนี้ เผา เผาต่อ ไฟใหม่กิดเขากิดเขาแล้ว ซอดเขาซอดเขาแล้ว สุมไปนำ ไปตาเอาปลามาเผาเลยเนาะก็สิคัก สิไปหารดน้ำต้นไม้ต้นไม้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเพื่อสดแล้วเป็นสมุงหอบบ้าน เดี๋ยวกะอ้อมหัวแล้วก็สิปลูกเพิ่มอีกหลายพี่น้อง ปลูกไปเรื่อยๆให้มันมีสีเขียวงาม ต้นหมอกต้นหมากรากไม้ เดี๋ยวจะไปหา ขอฝุ่นเพิ่นก่อน มะเขือเทศอะซ้ำสิ มีแค่นี้ก็ซ้ำสิตำราคามะเขือเทศโพดว่าดก เอาใบมันออก ใบผสมบูรณ์ นี่มะเขือเทศนะ ดกงูซ้ำสิตำซ้ำนี่ก็ได้ซ้ำ อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียวเนาะ พี่น้องจ้าบ่ได้ทักทายโดนสิฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณสุขุสุขคนที่ยังติดตามนะจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่ยังรักและห่วงใยค่ะ สบายดีเด้อสบายดีจ้าสวัสดีจ้า